และการอัปเดตของ Grow a Garden นี้ก็เป็นการอัปเดตของ Fairy ภาค 2 นั่นเอง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าภาค 2 นั้นมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง แต่บอกก่อนเลยว่าภาค 2 นี้เนี่ยทาง map Grow a Garden เนี่ยได้ทำการสร้างโลกใหม่ เหมือนกับว่าได้สร้างโลกนางฟ้ามาอีกโลกหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเข้าไปยังไงทุกคน คือตรงนี้เนี่ยมันจะให้เราเนี่ยว้าไปที่โลกของนางฟ้า แต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เหลือแค่3นาที โลกของนางฟ้าเนี่ยก็จะปิด ก่อนที่เราจะเข้าไปในโลกนางฟ้าเนี่ยเราต้องมาทำการ craft สิ่งนี้นั่นคือ fairy Net นี่เลย มาที่โต๊ะนี้ทุกคนนะ เพราะว่ามันมีโต๊ะ craft เพิ่มเข้ามา craft ไปก่อน คือตอนนี้เนี่ยมันเหลือแค่ไม่กี่ทีทุกคนนะ มันใช้ผลของ Sunbright นั่นเอง นี่ก็จะเป็นผลอันนี้นะทุกคนนะ นี่ก็ทำการใส่เข้าไปแล้วก็ใช้เมล็ดสตรอเบอรี่ใช้แค่อันเดียวนะ แล้วก็ใช้ Harvest Tool แค่1อัน Harvest Tool โอเค เรียบร้อย แล้วก็ทำการ craft เลย ใช้เวลา craft ประมาณ 30 วิ เดี๋ยวนะ โลกนางฟ้า โลกนางฟ้าเหลือเท่าไหร่แล้ว เหลือ2นาทีอะทันอยู่ ก็อย่างที่บอกนะว่าก่อนที่จะเข้าไปในโลกนางฟ้าเนี่ย เราเนี่ยต้องทำการ craft fairy net ก่อนนะทุกคนนะ หรือว่าที่จับนางฟ้า โอเค ได้ทุกคนนะปึ๊บ อ่ะดูเหมือนกับว่า craft มานึงเนี่ยเราได้มา 20 อันนะ ไปทุกคนนะ ไปที่โลกนางฟ้ากัน ก่อนที่โลกนางฟ้าจะปิดนั่นเองปึ๊บ อ่ะว้าไปเลย ว้าว พอเราเข้ามาในโลกนางฟ้าแล้วนี่เลยให้เราหยิบที่จับนางฟ้าออกมาที่เราได้ทำการ craft เมื่อกี้นี้ แล้วคราวนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ทำการเดินตามหานางฟ้าทุกคนนะ ซึ่งก็จะเป็น fairy ตัวน้อยนั่นแหละ มันก็จะเป็นนางฟ้าแบบนี้ทุกคนนะ นี่เลยนี่หยิบอันนี้ขึ้นมานะ แล้วก็คลิกไปที่ตัวนางฟ้า นี่เลย แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็จะจับได้1ตัวแล้ว คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องทำการเดินตามหาสักหน่อยนะทุกคน อันนี้ก็เจอ1ตัวแล้ว ก็จับไป อาจจะบอกว่าตอนนี้โลกนางฟ้าปิดแล้วนะทุกคนนะ คือถ้าเกิดโลกนางฟ้าปิดเนี่ย เราก็ต้องออกมานั่นเอง แล้วคราวนี้เราก็จะบอกว่าไอ้ที่จับนางฟ้าเนี่ยสามารถจับนางฟ้าตรงนี้ได้ทุกคน คือจะบอกว่าถ้าเกิดเราเจอ fairy เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ เราสามารถใช้ที่จับนางฟ้าได้เหมือนกัน นี่เลยเห็นไหมทุกคนเนี่ยได้เหมือนกันนะหลังจากที่เราจับนางฟ้ามาแล้วจะบอกว่ามันก็เข้ามาในกระเป๋าเรานะทุกคนนะ ถ้าเกิดเราจับนางฟ้าได้แล้วเนี่ยนี่เลย นี่คือ fairy jar fairy jar คือเหมือนกับว่าเป็นขวดโหลใส่นางฟ้าที่เราจับได้นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเอา fairy jar เนี่ยมาทำการ craft นี่ตรงกลางอีเวนต์ได้ เพราะว่าตรงกลางอีเวนต์มันได้มีโต๊ะ craft เข้ามาด้วยกันถึง 2 โต๊ะด้วยกัน เดี๋ยวมาดูโต๊ะ craft แรกเลยด้วยกันนะ นี่อันนี้คือโต๊ะ craft แรก พอเรากดเข้ามาตรงโต๊ะ craft นี้ก็จะเห็นว่าอันแรกคือ Enchant Chest คือนี้เนี่ยก็จะเป็นกล่องสุ่มเข้ามาใหม่ แต่ว่ากล่องสุ่มนี้เนี่ยด้านในเนี่ยมีทั้งเมล็ดแล้วก็มีทั้งสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงที่ออกยากที่สุดนั่นคือนกฟินิกซ์นั่นเอง ใน Grow a Garden มีนกฟินิกซ์แล้วทุกคน แล้วก็นี่เลยเมล็ดนี้ Aether Fruit จะบอกว่าเมล็ดนี้คือแบบว่าดูสวยมากเลยนะ ซึ่งจะบอกว่า Enchant Chest นี้ก็ใช้ผลของ Sunboost แล้วก็ Enchant Seed Pack แล้วก็ Enchant Egg แล้วก็ใช้ Point นางฟ้า หรือว่าคะแนนนางฟ้า 6,000 คะแนน ถึงจะ craft สิ่งนี้ออกมาได้ แล้วคราวนี้มันก็มีให้เราแบบว่า craft Enchant Seed Pack ด้วย craft Enchant Egg ก็ได้ craft Enchant Crate ก็ได้ Glimmering Crate เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นของแต่งสวนทุกคนนะ ก็จะมีของแต่งสวนเกี่ยวกับนางฟ้าเข้ามาใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft อีกโต๊ะหนึ่งอยู่ข้างๆกันเลยกดเข้าไป นี่เลยที่เราได้มาทำการ craft fairy net เมื่อกี้นี้แหละทุกคนนะนี่ก็ถ้าเกิดใครอยาก craft ที่จับนางฟ้าเนี่ยก็มา craft ตรงนี้นะนี่แล้วมันก็จะมี Glimmering Radar ด้วยนะให้เรา craft ซึ่งสังเกตว่า Glimmering Radar นั้นต้องใช้ fairy jar นะนางฟ้าที่เราไปจับมานี่แหละในการที่จะมา craft มันเองทุกคนนะแล้วก็จะมี fairy targeter หรือว่าเป็นเสาปักที่ล่อนางฟ้าให้ผลติด Glimmering นั่นเองแล้วก็มี fairy caller อันนี้เหมือนกับว่าเป็นที่เรียกนางฟ้าทุกคนนะเดี๋ยวลอง craft มาทุกคนนะปืนเรียกนางฟ้าอ่ะก็เหมือนกับว่าต้องใช้ fairy jar 1อันแล้วก็ใช้ godly sprinkler 1อันนี่เลยแล้วก็เป็น godly sprinkler เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเรียกนางฟ้ายังไงนะปึ๊บอ่ะแล้วก็เหมือนกับว่าต้องใช้แต้มนางฟ้าด้วยโอเค craft ประมาณ7นาทีอันนี้เราก็ craft เสร็จแล้วนะทุกคนนะแล้วเราก็ทำการเคลมมาอ่ะนี่คือ Fairy Caller เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเรียกนางฟ้ายังไงนะตอนแรกนึกว่าปืนไม่ใช่ทุกคนเป็นตะเกียง เป็นตะเกียงเรียกนางฟ้ารู้สึกว่า craft มาหนึ่งใช้ได้2ครั้งอารมณ์เหมือนแบบว่าเรียกจินนี่อะไรอย่างงี้นะอ่ะลองกดดู อ๋อเหมือนกับว่าเรียกให้นางฟ้าเนี่ยโผล่ออกมาใน map แล้วเราก็ต้องทำการเดินตามหาอันนี้ไงทุกคนเนี่ยนี่เลยแล้วเราจะเก็บแบบธรรมดาก็ได้หรือว่าเราใช้ที่จับก็ได้ใช้ที่จับดีกว่านะ ปึ๊บ นี่ไงเราจะได้มี fairy jar เพิ่มนั่นเองสรุปแล้วนี่คือตะเกียงเรียกนางฟ้านะให้โผล่ขึ้นมาใน map แล้วเราก็ไปจับในระหว่างที่เรารอให้โลกนางฟ้าเปิดเนี่ยเราก็มาทำการ craft fairy net ไว้เยอะๆก็ดีทุกคนนะเพราะว่าเราเนี่ยจะได้จับนางฟ้าได้เยอะๆถ้าเกิด fairy net หมดเนี่ยเราก็ต้องมา craft ใหม่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปในโลกของนางฟ้าเนี่ยเราก็ทำการ craft ไว้เยอะๆก็ดีเพราะว่าในโลกของนางฟ้านั้นมันไม่ได้มีแค่ให้เราจับนางฟ้ามันยังมีร้านขายของเพื่อให้เราเนี่ยแลกซื้อ item นั่นเองคือตอนนี้เนี่ยโลกนางฟ้าก็ยังไม่เปิดนะเดี๋ยวเรามาทำการ craft สิ่งนี้แล้วกันนะนั่นคือ Enchant Shade นี่เลยก็ทำการ craft ไปแล้วมันก็ต้องการ Seed Pack แล้วก็ต้องการ Enchant Egg อ่ะแล้วก็นี่เลยจัดไปทุกคนนะใช้เวลา craft ประมาณครึ่งชั่วโมงโอเคตอนนี้ก็ craft เสร็จแล้วมาดูกันทุกคนนะนี่เลยมันก็จะเป็นกล่อง Enchant Shade แบบนี้นะทุกคนนะจะได้ของดีหรือไม่ โอ้โห เมื่อกี้เห็นแบบว่าเมล็ดนะทุกคนนะ เห็นเมล็ดระดับ 1% เมื่อกี้นี้ แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้เราได้อันนี้มาทุกคนนะ คือจะบอกว่าเมล็ดนี้โอกาสออกเท่าไหร่วะ เมล็ดนี้โอกาสออก 14% นะทุกคนนะ โอ้โห ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราเนี่ยจับนางฟ้าได้กี่ตัวแล้ว นี่เลย ก็ให้เรามาดูตรงป้ายนี้ทุกคนนะ นี่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จับได้ 28 ตัวแล้ว ว้าว เหมือนกับว่าข้างบ้านเรานั้น เขาเปิดได้นกฟินิกซ์แล้ว โอ้จะว่าไปมันก็โอ้โหสวยเหมือนกันเลยเนี่ยทุกคน เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ไฟอะสมกับว่าที่เป็นนกฟินิกซ์จริงๆ นกฟินิกซ์สัตว์เลี้ยงที่เข้ามาใหม่โอกาสออก 1% ระดับ DY ขอกดดูหน่อยละกันว่านกฟินิกซ์นั้นมันทำอะไรได้บ้าง ความสามารถของนกฟินิกซ์คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเอาสัตว์เลี้ยงตัวไหนก็ได้ของเราเนี่ยไปเข้าตู้กลายพันธุ์ใช่ไหมทุกคนนะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้โบนัสอายุมา ก็จะได้โบนัสอายุตั้งแต่ 1 ขวบจนถึง 4 ขวบ แล้วก็อีก passive นั่นคือทุกๆ 6 นาทีเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะไปใกล้ๆผลไม้ แล้วก็ทำการสุ่มผลไม้ในสวนเนี่ยให้ติดการกลายพันธุ์ ซึ่งเรียกว่าการกลายพันธุ์ farming นั่นเองทุกคนนะ ก็มีโอกาส 20.25% นะถามว่าความสามารถมันดีไหมก็ค่อนข้างดีทุกคนนะเพราะว่ามันทำให้สัตว์เลี้ยงที่เราเนี่ยเอาไปเข้าตู้กลายพันธุ์เนี่ยมีโบนัสอายุเพิ่มขึ้นเลยแล้วก็ทำให้พืชผลติด Mutation Farming นั่นเองซึ่งเป็น mutation ที่เข้ามาใหม่และตอนนี้เนี่ยโลกนางฟ้าก็เปิดแล้วทุกคนนะนี่แต่จะบอกว่าจุด warp ไปที่โลกนางฟ้านี้มันจะอยู่ไม่เป็นที่นะมันจะ warp ไป warp มาตามแบบนั่นเองอย่างนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนนะไปทุกคนรู้สึกว่ามีเวลา10นาทีเฮ้ย10นาทีเองเหรอโอเคเข้าไปมาหลังจากที่เราเข้ามาในโลกนางฟ้าแล้วแน่นอนแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการ craft fairy net ไว้เยอะมากเพื่อที่จะเข้ามาจับนางฟ้าก่อนที่จะเข้าไปจับนางฟ้านี้ทุกคนเนี่ยมาดูตรงนี้ก่อนนะจะสังเกตว่าตรงนี้มีวิญญาณนางฟ้าอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็จะเห็นว่าด้านบนนั้นมีหลอดด้วยมีหลอดด้วยแสดงว่าเราเนี่ยต้องมาทำการส่งอะไรบางอย่างให้กับนางฟ้าตัวนี้ก็ทำการคลิกเข้าไปทุกคนนะแน่นอนนางฟ้าตัวนี้ต้องการนางฟ้าที่เราจับได้นั่นเองหรือว่าต้องการ fairy jar นี่แหละก่อนที่จะส่งเนี่ยเดี๋ยวมาดูร้านค้าก่อนทุกคนนะนี่โดยการทำการกดข้อ3นะนี่เป็นการเข้าไปดูว่าวิญญาณนางฟ้าตัวนี้เขาขายอะไรมาดูกันพอกดเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเนี่ยต้องทำการปลดล็อกนะอันแรกเนี่ยคือ Enchant Chest ที่เราเนี่ยเจอตรงโต๊ะ craft แต่ว่าอันนี้ไม่ต้อง craft นะอันนี้สามารถแบบว่าซื้อได้เลยแต่ว่าเราเนี่ยต้องปลดล็อกโดยการที่ต้องจับนางฟ้ามาถึง100ตัวแล้วก็พอเลื่อนลงมาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเป็น mutation spray luminate ด้วยนะเป็น mutation spray ที่เข้ามาใหม่อ๋อแล้วก็อันสุดท้ายคือ luminate sprite หรือว่าเรียกว่าสัตว์เลี้ยงวิญญาณนางฟ้านั่นเองวู้แต่ว่าต้องจับนางฟ้าถึง 3,000 ตัวเดี๋ยวเรามาส่ง fairy jar ให้กับวิญญาณนางฟ้าแล้วกันนะทุกคนนะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีด้วยกัน18กดส่งให้หมดเลยถ้าเกิดจะกดส่งให้หมดก็เลือกข้อ5นะถ้าเกิดจะกดส่งทีละตัวก็ข้อ4โอเคหมดเลยเมื่อกี้มันก็ขึ้นมา18แต้มทุกคนนะถ้าเกิดเราอยากปลดล็อกหลอดนี้เนี่ยก็คือต้องจับนางฟ้าให้ได้ทั้งหมด100ตัวพอเราเดินมาตรงนี้ก็เห็นว่ามีลูกไฟสีเหลืองๆนะตรงนี้ทุกคนนะก็กดเข้าไปได้คือตรงนี้เหมือนกับว่ามันก็มีของขายเหมือนกันก็กดเข้าไปสิ่งที่ขายอยู่ในนี้คือ Enchant Egg ไงทุกคนนะเหมือนกับว่าเราสามารถซื้อได้เลยแต่คราวนี้เนี่ยก็ต้องทำการปลดล็อกเหมือนกันถ้าเกิดอยากซื้อ Enchant Egg ได้เนี่ยก็ต้องแบบว่าจับนางฟ้าให้ได้100ตัวแล้วก็มีวิปด้วยวิปเนี่ยเหมือนกับว่าน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงทุกคนนะนี่เป็นลูกไฟกลมๆสีฟ้าแต่ว่าต้องจับนางฟ้าให้ได้ 1,000 ตัวแล้วก็มีแดร็กด้วยก็เป็นสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่เหมือนกันต้องจับนางฟ้าให้ได้ 2,000 ตัวเหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงจะสังเกตว่ามันมีลูกไฟกลมๆสีชมพูกดเข้าไปทุกคนนะจะบอกว่ามันคือคะแนนหรือว่า point แต่ว่าคราวนี้เนี่ยไอ้ลูกกลมๆสีชมพูเนี่ยมันก็ให้เราหลายอย่างนะไม่ใช่แค่ point นะมันจะมีลูกกลมๆอยู่ทั่ว map เลยเห็นไหมทุกคนนะที่เป็นลูกกลมๆสีชมพูอ่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านขายเมล็ดอ่ะกดเข้าไปมันก็จะเป็นเมล็ดที่อยู่ในโลกของนางฟ้าอันแรกเนี่ยเป็น Enchant Seed Pack ซึ่งมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเมล็ดที่เข้ามาใหม่นั่นคือ Pixie Farm นั่นเองอันนี้นะเหมือนกับว่าต้องจับนางฟ้าให้ได้500ตัวนะถึงจะปลดล็อกแล้วก็เมล็ดนี้อันโทเบลเมล็ดนี้เนี่ยต้องจับนางฟ้าให้ได้500ตัวเหมือนกันก็ถึงจะซื้อได้ ก็มีเมล็ดอีเวนต์นางฟ้าเข้ามาใหม่ด้วยกัน2เมล็ดแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ cosmetic หรือว่าของแต่งสวนนี่เลยในโลกนางฟ้าก็จะมีในส่วนของโลกแต่งสวนเหมือนกัน ดูเหมือนกับว่าเราก็ต้องทำการปลดล็อกเหมือนกันนะทุกคนนะนี่โดยการแบบว่าจับนางฟ้ามาตามที่มันบอกอันที่น่าสนใจนี่คือ Witch Well ทุกคนนะนี่เหมือนเป็นบ่อน้ำพุนางฟ้าแต่ว่าต้องจับนางฟ้าให้ได้300ตัวเหมือนกับว่าอีเวนต์นี้เนี่ยเน้นการจับนางฟ้านะถ้าเกิดขยันจับเนี่ยเราก็ยิ่งปลดล็อกได้ไวประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดเราอยากออกจากโลกนางฟ้าก่อนนี้เลยก็ให้เราเนี่ยมาตรงบ่อนี้มันก็จะให้แบบว่าเรา teleport กลับไปยังโลกเดิมนะลองกดดูเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเหลือแค่1นาทีทุกคนเนี่ยโลกนางฟ้าก็จะปิดแล้วแสดงว่ามันให้เราแค่10นาทีเท่านั้นลองใส่เข้าไปก่อนละกันนะเมื่อกี้จับเพิ่มได้อีกแค่11ตัวคือเหมือนกับว่าเราต้องขยันจับนางฟ้าทุกคนนะจาก25เพิ่มเป็น36แล้วแล้วมันก็มีให้เราแบบว่ากระโดดขึ้นไปด้านบนด้วยทุกคนนะนี่มีให้เรากระโดดขึ้นไปด้านบนแบบนี้ด้วยเพื่อที่ว่าจะไปเก็บลูกกลมๆสีชมพูมันจะมีลูกกลมๆสีชมพูเนี่ยอยู่ตามด้านบนนะนี่ไอ้ตรงนี้ก็มีเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันอยู่ตามด้านบนนี่อันนี้ได้เป็น fairy point ทุกคนนะก็อย่างที่บอกนะว่าไอ้ลูกกลมๆสีชมพูนี้มันไม่ได้ให้แค่ fairy point นะมันให้อย่างอื่นกับเราด้วยนี่ไงเจออีกแล้วปึ๊บ fairy point อีกแล้วจะสังเกตว่าตรงนี้มันมีแบบว่านี่เลยทุกคนนี่เห็นปะมีที่เลื่อนด้วยมีที่เลื่อนแบบพาเราไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยโอ้โหบอกเลยว่าโลกนางฟ้าคือแจ่มมากนี่แล้วมันก็จะพาเรามาฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้มันก็มีเนี่ยอันนี้จะเป็น fairy point อีกแล้วแล้วก็จะเห็นว่าตรงด้านบนเนี่ยก็มีนางฟ้าตัวน้อยให้เราจับด้วยนะแล้วก็จะบอกว่าโลกนางฟ้าจะเปิดเมื่อไหร่คือจะบอกว่าได้มาทำการคุยกับนางฟ้าที่อยู่ตรงนี้นี่โดยการกดเลือกข้อ2นะคือนางฟ้าตัวนี้เขาบอกว่าโลกนางฟ้าหรือว่า fairy ring เนี่ยจะเปิดก่อน30นาที30นาทีก่อนที่จะมีนี่เลยทุกคนก่อนที่จะมี fairy event นะทุกคนนะเหมือนกับว่าถ้าเกิด fairy event เนี่ยอีก30นาทีเกิดเนี่ยโลกนางฟ้าก็จะเกิดนั่นเองแต่ถ้าเกิดใครอยากให้นางฟ้าตัวน้อยออกมาเนี่ยเราก็สามารถใช้นี่เลยใช้เครื่องมือนี้ได้นะนั่นคือ Fairy Caller หรือว่าเป็นเครื่องมือเรียกนางฟ้าอ่ะลองกดดูเนี่ยแล้วคราวนี้เนี่ยก็จะมีนางฟ้าเกิดใช่ไหมทุกคนนะถ้าเกิดเรายิ่ง craft อันนี้หลายๆอันเนี่ยเราก็สามารถเรียกนางฟ้าออกมาได้เรื่อยๆเลยโดยที่ไม่ต้องเข้าไปจับนางฟ้าในโลกนางฟ้าก็ได้นะเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันก็สามารถใช้ตะข่ายจับได้เหมือนกันแล้วเราก็ได้ fairy jar มาเหมือนกันนะทุกคนแบบนี้ก็สรุปเลยว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะจับนางฟ้าให้ได้ไวๆเยอะๆนะทุกคนนะก็เน้นอัปเกรดละกันนะเน้นอัปเกรดตรงนางฟ้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ได้เพิ่มช่องอัปเกรดมาก็ใช้แต้มนางฟ้าอัปเกรดเหมือนเดิมโดยเฉพาะการอัปเกรดที่2เนี่ย Roaming Fairy Spawn เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการเกิดนางฟ้าตาม map นั่นเองถ้าเกิดเรายิ่งอัปเกรดเนี่ยก็จะมีนางฟ้าเกิดตาม map แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ใช้นี่เลย Fairy Net ในการจับนางฟ้าก็คือตอนนี้เนี่ยจับนางฟ้าได้เกิน100ตัวแล้วทุกคนนะและถ้าเกิดเราเข้ามาในร้านค้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเราเนี่ยสามารถปลดล็อกนี้ได้ทุกคนนะซึ่งปลดล็อก Enchant Shade ได้แล้วมันต้องใช้100นางฟ้าใช่ไหมงั้นนี่ก็ปลดล็อกได้แล้วแต่รู้สึกว่ามันใช้แต้มนางฟ้าในการซื้อ Enchant Shade เนี่ยใช้ประมาณ 25,000 แต้มนางฟ้านะเฮ้ยทำไมใช้แต้มเยอะจังก็เหมือนกับว่าในร้านค้านี้เนี่ยใช้แต้มนางฟ้าซื้อนะทุกคนนะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเปิดได้ของดีๆแล้วก็จับนางฟ้าได้ไวๆเยอะๆแล้วกันนะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย enjoy แล้วก็สนุกกับ Event Fairy ภาค2